สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับวันนี้วันที่ 13 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 นะครับวันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชานะครับ วันนี้มาพบกับ Big Boss 101 เช่นเคยครับวันนี้ผมก็ถือโอกาสนะครับนำเหรียญดีอนาคตไกลครับและเป็นเกจิดังร่วมยุค ของหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับมาเผยแพร่บารมีแบ่งปันความรู้นะครับ เหรียญนี้ที่ท่านเห็นนะครับ ก็พูดง่ายๆว่านะครับเดี๋ยวผมขอขยายนิดนึงนะครับพี่เพื่อนๆนะ เหรียญนี้นี่โอ้โหครับ ผมบอกเลยว่าเป็นเหรียญที่ ออกแบบได้สวยสดงดงามมากครับท่านดูครับและก็เป็นเหรียญเหรียญหนึ่งที่อยู่กับผมนะครับอยู่กับ Big Boss 101 นะฮะ เป็นเหรียญที่ราคายังจับต้องได้อยู่ครับแต่สภาพนี้ เอาว่าพลิกแผ่นดินหาก็จะหายากพอสมควรนะครับไม่ว่าจะ ภาพใน Google หรืออยู่ใน Facebook เนี่ยผมก็ เอาว่าสภาพแดงแป๊ดแบบนี้นะฮะสภาพผิวไฟแบบนี้หายากนะฮะถ้ามีการส่งประกวดก็ต้องมีติดรางวัลบ้างนะครับนี่ครับ นะครับนี่ผมเอามาให้ท่านดูเลยนะครับใครที่ติดตามช่อง Big Boss 101 ก็ได้ดูและได้ชมก่อนใครแหละครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็กดติดตามเอาไว้นะครับถ้าผมลงคลิปดีๆนี่ท่านจะได้เจอก่อนใครนะครับนี่ นะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ธูปวัดแคนางเลิ้งนะครับ ซึ่งท่านนี่นะครับเป็นศิษย์สายหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับและเป็นเกจิ ที่ร่วมยุคกับหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับซึ่งท่านสนิทสนมกับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมและหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีมากครับว่ากันว่าที่ไหนมีการนะ ปลุกเสกพระท่านต้องได้รับกิจนิมนต์ไปด้วยนะครับและ หากมีการจัดงานพูดง่ายๆว่าวันครบรอบวันเกิดของหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีเนี่ยนะครับหลวงปู่ธูปนะมักจะได้รับกิจนิมนต์ให้ไปร่วมอยู่ทุกครั้งไปนะครับก็ แน่นอนนะครับพระเก่งพระที่มี วิชาอาคมแก่กล้าในอดีตนะท่านก็ทราบกันดีฮะ ท่านก็ทราบกันดีฮะแต่ละองค์นะก็รู้พูดง่ายๆว่า รู้มือกันแหละครับนะครับรู้มือกันแหละครับแต่ละองค์นะก็ต้องขอกราบขอใช้ภาษาง่ายๆนะครับพี่เพื่อนครับนี่ครับ สวยมากเหรียญนี้ครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ธูปนะครับอันนี้สร้างในโอกาสนะครับพี่เพื่อนสร้างในโอกาสครบรอบ80ปีของหลวงปู่ธูปวัดแคนางเลิ้งนะครับสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2521 นะครับ ลักษณะนี้สวยงามมากนะครับนี่เป็นลักษณะที่ว่าเดี๋ยวผมขอลงนิดนึงนะใหญ่เกินไปนะครับ ด้านหน้านะครับท่านดูพิมพ์ให้เรียบร้อยครับวิธีดูเก๊แท้ดูอย่างไรครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผมขอคารวะนะครับ ผมขอคารวะผู้ที่ ออกแบบบล็อกแล้วก็มีการแกะนะแกะบล็อกนี้ขึ้นมานะครับเพราะแกะได้สวยมากท่านดูครับใบหน้าท่านมีความคมชัด ก็พูดง่ายๆว่าเป็นเหรียญมีชีวิตเลยนะครับ เป็นลักษณะศิลปะคล้ายๆกับเหรียญนะครับคล้ายๆกับเหรียญธนาคารนะครับ คล้ายๆกับเหรียญธนาคารศรีนครนะหลวงพ่อสุดนะผมว่าคนแกะนี่น่าจะเป็นคนคนเดียวกันนะครับเพราะว่า เป็นการแกะซึ่งแกะได้แบบ รูปทรงและก็องค์พระนี่มีความแข็งแรงมาก แล้วก็มีความผิวไหวเหมือนตัวจริงมากครับ เรียกว่าเหรียญมีชีวิตเลยนะครับนี่ครับเห็นไหมฮะ และก็ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเหรียญสร้างบารมีนี่เห็นไหมฮะทรงคล้ายๆกันเลยนะพี่เพื่อนนี่ลักษณะเป็นแอ่งนะเป็นแอ่งกระทะเล็กน้อยนะนี่เป็นแอ่งกระทะเล็กน้อยนะครับนี่ครับด้านบนหูเหรียญเรียบร้อยดูรุ่นนี้ดูความเรียบร้อยเป็นหลักนะครับเพราะว่ามีการออกแบบได้ดีมากทั้งการแกะบล็อกนะฮะ และนะฮะการออกแบบทรงเหรียญเชฟเหรียญลักษณะพื้นเหรียญนี่สวยงามมากนะครับ พูดง่ายๆว่าลงตัวทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับ นะท่านจำพิมพ์ด้านหน้านะครับพิมพ์ด้านหน้าใบหน้านี้เลยนะครับนิยมเลยใบหน้านี้นะ ด้านหน้าจะเขียนว่านะครับพระราชธรรม วิจารณ์วงเล็บหลวงปู่ธูปนะครับนี่ แล้วก็เป็นลักษณะหลวงปู่ธูปครึ่งองค์นะครับ ก็สร้างในโอกาสที่ท่านนี่80นะ80 ปีนะครับนี่อายุครบ80 ปีดูด้านหลังครับ เห็นไหมครับด้านหลังครับพี่ๆเพื่อนนี่จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับเป็นตัวลักษณะตัวยันนะครับเหรียญนี้สวยมากครับพี่ๆเพื่อนผมได้พร้อมกล่องมาเลยนะเหรียญนี้นะครับพี่ๆ นี่ครับสวยมากครับ นี่ครับเห็นไหมครับท่านเป็นศิษย์สายหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับนี่ครับได้วิชามาเต็มๆแล้วก็ศึกษาวิชาจากเกจิยุคสงครามอินโดจีนอีกมากมายนะครับ นี่ครับท่านเป็น พระที่เก่งมากครับนี่เห็นไหม ที่ระลึกฉลองอายุครบ80 ปีนะครับ วัดสุนทร ธรรมทานวงเล็บแคดังเลิงนะครับแล้วก็มีการวางยันล้อมรอบนะครับนี่ยันท่านเลยนะเห็นไหม นี่เข้มขลังมากครับเหรียญนี้สวยมากนะครับเอาเราดู วิธีการดูก็ ดูเบสิกทั่วไปนะครับคมชัดลึกแน่นตึงนะครับจำพิมพ์แม่นๆนะครับนี่จำพิมพ์แม่นๆเสร็จนะครับ จำพิมพ์จำใบหน้าของหลวงพ่อแม่นๆนะครับนี่ครับ ด้านหน้ามีวิธีจุดสังเกตก็คือท่านดูตรงนี้เลยนะครับพี่เพื่อน ท่านดูความเรียบร้อยแล้วนะฮะดูพิมพ์เสร็จท่านดูฟิชชิ่งนะฮะลักษณะรัศมีออกไปเกิดจากแรงกระแทกอย่างรุนแรงของนะครับแรงปั๊มนะแรงส่งที่รุนแรงช่วงปี2521เนี่ย และก็การผลิตที่ทันสมัยของโรงงานนี้นะฮะเป็นเหตุผลให้นะฮะ พระเหรียญรุ่นนี้นะครับ มีลักษณะกระจายออกไปนะครับผิวไหวเป็นลักษณะหมีออกมาเลยนะครับพี่ๆเพื่อนเดี๋ยวผมส่องให้ท่านดูนะครับ ถ้าเจอลักษณะผิวไหวเป็นลักษณะแบบนี้โอกาสแท้แล้ว 90% นะครับและก็จำผิวเหรียญดีๆครับลักษณะนี้เป็นลักษณะลมน้ำตาลหรือลมมันปูนะครับลมไม่หนามากนะพี่เพื่อนๆนี่ครับ ท่านดูนะครับผมจะส่องให้ท่านดูนะครับท่านดูดีๆครับ ขออนุญาตครับหลวงปู่ครับเห็นไหมครับนี่ครับ เห็นไหมครับเป็นเส้นเลยครับนี่ แคปหน้าจอไว้ได้เลยครับท่านสังเกตดูผิวเหรียญนะครับนี่ เห็นไหมสังเกตดูผิวเหรียญมีลักษณะผิวออกมานะครับนี่ กระแสวิ่งออกมาเลยครับพี่ๆเพื่อนๆนี่ครับ นะครับนี่สวยงามมากนี่นะครับ นี่ครับใบหน้าหลวงปู่ธูปครับเห็นไหมฮะแกะได้ดีไหมครับแกะได้สวยไหมครับ แกะได้เหมือนมีชีวิตจริงๆครับนี่นะครับนี่คือความคมความชัดความลึกท่านดูครับลักษณะช่วงลำคอและช่วงคางหลวงปู่ครับนี่คือเป็นพระที่มีอายุ80ปีแล้วนะครับนี่ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับและที่สำคัญเหรียญนี้ไม่ได้ใช้เลยนะครับผมเอาออกจากกล่องมานะครับนี่ครับ พระราชธรรมวิจารณ์นะครับ หลวงปู่ธูปนะครับเดี๋ยวผมขอถือโอกาสหยิบเลยดีกว่าพี่ๆเพื่อนเนี่ย นะครับผมขอหยิบเลยดีกว่าเนาะ ผมจะได้จับถนัดนะครับ นี่ครับ ปึ๊บลงนิดนึง นี่ท่านดูดีๆนะครับ ใบหน้านี้คมชัดลึกครับเห็นไหมครับนี่หลวงปู่ธูปครับนี่ครับ นี่ครับท่านดูตาลึกๆนะฮะท่านดูครับจำแม่นๆนะครับพี่ๆนี่ ลักษณะฟิชชิ่งครับกระแสเหรียญวิ่งออกจากองค์พระไปชนขอบเหรียญครับ เห็นไหมครับนี่ครับเจอแบบนี้นะไม่ว่าจะเป็นเหรียญไหนโอกาสแท้แล้ว 80-90% นะครับนี่ครับ ซึ่งลักษณะนี้เกิดจากการปั๊มจากบล็อกแท้ๆนะครับบล็อกแท้นี่จะแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับเพราะเกิดจากการ ชุบนะ เขาเรียกว่าชุบแข็งแล้วนะครับสามารถใส่แรงเข้าไปได้เต็มที่ก็จะเกิดลักษณะการกระจายแบบนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆนี่ท่านดูดีๆครับความคมชัดลึกด้านหน้านะครับ นี่ครับนะครับนี่ครับนะครับ ด้านหน้าผมให้จดจำนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ผมจะดูลักษณะสังเกตนี้ด้วยนะครับ เหรียญนี้ผมก็จะลักษณะหูเหรียญนะครับลักษณะหูเหรียญและก็ขอบเหรียญนี้นะ จะไม่ชนกันนะครับขอบเหรียญต้องยกตั้งนะครับนี่ตรงนี้ไม่ชนนะครับเดี๋ยวผมจะลองส่องให้ท่านดูนะครับ หลวงปู่ธูปวัดแคนางเลิ้งครับ ได้รับวิชาเต็มๆมาจากหลวงพ่อขันนะวัดนกกระจาบนะครับ นี่ครับเห็นไหมลึกๆไม่ชนนะครับพี่ๆเพื่อนๆนี่แล้วก็ดูครับการวิ่งของกระแสนะครับนี่การวิ่งของกระแสนี่คือ basic นะฮะ basic ของเหรียญแท้ๆแบบนี้เลยพี่ๆเพื่อนๆนี่การวิ่งนะและอีกจุดหนึ่งนะท่านดูลักษณะนี้ผมขอเรียกว่านะครับ ผมขอเรียกว่าตรงลักษณะนี้ลักษณะ น้ำพุฮะนี่เลยหยดหยดลักษณะขีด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 แบบนี้น้ำพุนะครับ นี่ท่านดูเลยนะลักษณะขีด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 เล็กๆเล็กๆเหมือนแบบว่าน้ำพุนะครับเล็กๆออกมาลักษณะตรงช่วงนี้นะพี่ๆดูนะครับ เป็นขีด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 เล็กๆเล็กๆนะท่านจำดีๆนะครับเดี๋ยวผมลองส่องให้ท่านดูนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมเอียงใส่แสงนิดนึงนี่สวยมากเหรียญนี้ผมมาเปิดเพิ่งเปิดออกมาให้ท่านชมเลยนะครับ ท่านเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับขีดครับท่านจำดีๆครับนี่ขีดเต็มๆเห็นไหมฮะ นี่ครับขีดเล็กๆเต็มๆเลยครับนี่ครับ เดี๋ยวขอเอียงนิดนึงพี่ๆเดี๋ยวลองเอียงฝั่งนี้จะเห็นไหมครับพี่ๆนี่ครับท่านจำตรงนี้ด้วยนะครับ จะมีลักษณะขีดเห็นไหมพี่ๆนี่ เนี่ยเต็มเลยครับนี่ขีดเล็กๆเหมือนน้ำพุเนี่ยขีดเต็มๆนี่นะครับ นี่ขีดเต็มๆเต็มๆเลยครับพี่ๆเต็มเลยนะครับตรงบริเวณที่ผมบอกนะครับ เนี่ยจะเป็นลักษณะขีดนะครับ พอดีผมแสบตานิดนึงครับอยู่ใกล้แสงไฟนี่ครับเห็นแล้วครับนี่ครับ ขีดเยอะๆนะครับพี่ขีดเยอะๆนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ขีดเยอะๆเยอะๆแบบนี้คมๆนะครับผิวๆคมๆเยอะๆนะครับ เดี๋ยวลองหันด้านนี้นะครับหลวงปู่ครับขออนุญาตนะครับนี่ นะครับเป็นขีดเป็นขีดเยอะๆครับพี่ๆนี่เห็นไหมฮะ นี่เพียบเลยพี่ๆนี่นะครับ นี่ครับเป็นขีดเล็กๆเห็นไหมฮะนี่ขีดเล็กๆเห็นไหมแคปหน้าจอไว้เลยนะพี่ต้องเป็นขีดเล็กๆเล็กๆผิวๆแบบนี้นะครับนี่ นะครับ นี่ครับขีดเล็กๆเล็กๆเล็กๆเห็นไหมฮะ เป็นขีดเป็นขีดนะต้องส่องตัวจริงถึงจะเห็นนะนี่เป็นขีดเป็นขีดนะ ท่านแคปหน้าจอไว้ได้เลยครับไม่เรียบนะครับจะเป็นขีดเป็นขีดด้วยครับขีดกลุ่มนี้เล็กๆครับนะนี่ครับ เดี๋ยวผมลองชี้ให้ท่านดูอีกรอบหนึ่งนะครับ มีเยอะมากครับนี่ขีดเนี่ยขออนุญาตนะครับนี่ขีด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 ตรงนี้แหละแล้วบริเวณนี้เยอะๆครับขีดขีดขีด ขีดเป็นทางมาเลยนะเหมือนน้ำพุนะครับขีดเล็กๆเล็กๆเล็กๆครับนี่ ท่านดูนะครับเดี๋ยวท่านไปส่องตัวจริงท่านก็จะทราบแล้วเวลาท่านไปเจอครับนี่ ต้องมีนะครับนี่ครับเห็นไหมฮะ นี่เพียบเลยนะครับนี่ ผมพยายาม โฟกัสให้ท่านดูเห็นไหมฮะ เนี่ยเยอะๆนะครับพี่ๆเพื่อนๆนี่แคปหน้าจอไว้เลยนะครับนี่มือผมไม่สั่นแล้วนะนี่ แคปหน้าจอไว้เลยครับนี่คือคุณสมบัติของรุ่นนี้เลยนะครับมี finishing แล้วก็มีขีดเยอะๆซึ่งเกิดขึ้นที่บล็อกเลยนะครับนี่ครับเอาละครับ มาดูด้านหลังนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรดูมากครับดูความเรียบร้อยครับเพราะว่าการแกะนี่ทันสมัยพอสมควรครับของโรงงานนี้นะท่านดูครับ ดูความคมความชัดความลึกนะครับนี่ดูหูเจาะด้วยนะครับดูหูเจาะกลมๆนะหูเจาะนี่กลมมากเลยนะพี่ๆเพื่อนๆนี่กลมลิกเลยครับนี่ครับ ออกแบบได้ลงตัวมากครับแล้วก็ดูฟอนต์ตัวหนังสือนะครับดูลักษณะ ความคมของตัวหนังสือครับเป็นลักษณะนูนๆครับทำองศากับพื้นนะครับ นูนๆขึ้นไปครับแล้วก็ดูประหลอดนี่คือพระไม่ได้ใช้จะมีลักษณะประหลอดเห็นไหมฮะที่ระลึกฉลองอายุครบ80ปี2521วัดสุนทรธรรมทานวงเล็บแคดังเลิงนะครับ เห็นไหมครับนี่ประหลอดท่วมเลยนะครับเป็นเหรียญที่สวยงามอีกเหรียญหนึ่งของผมนะครับผมเปิดดูใน Google หรือใน Facebook นี่ผมยังไม่เห็นเหรียญไหนสู้เหรียญนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆนี่ เอาว่าเข้ามาชม Big Boss 101 ไม่ผิดหวังแน่นอนครับในเทปนี้นะฮะนี่ครับ สุดท้ายดูขอบตัดครับนี่ เห็นไหมฮะเดี๋ยวไม่ลงกล้องนะพี่ๆไม่ลงกล้องจะดูชัดนี่เห็นไหมฮะด้านหน้าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับท่านแคปหน้าจอนี่คือขอบ อันนี้ครับนี่ด้านหน้านะครับนี่ครับนี่ครับขอบตัดเหรียญ80 ปีหลวงปู่ธูปวัดแคนางเลิ้งปี2521นะฮะขอให้ท่านแคปหน้าจอเลยครับนี่นิ่งๆไว้ก่อนครับนี่ แคปหน้าจอไว้เลยครับพี่ๆเพื่อนๆนี่ครับ แบบนี้แท้เลยนะครับแบบนี้เป็นภาพไม่ได้ใช้แล้วก็สวยด้วยครับแท้เลยแบบนี้นะครับนี่ครับ นะครับนี่ด้านนี้ด้านหน้านะครับนี่ด้านหน้าท่านนะครับนี่นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ใบมีดโดนใบมีดเสร็จแล้วก็ต้องฉีกด้านหลังผิวมะระแบบนี้ดูง่ายสบายตานะครับนี่ครับ นี่สวยงามมากครับเหรียญหนานะครับ เหรียญจะหนาพอสมควรนะครับจำให้ได้นะครับนี่เห็นไหมฮะ นี่ด้านนี้ก็จะลักษณะจะไปฉีกด้านนู้นนะครับ ส่วนใหญ่จะไปฉีกด้านนู้นนะพี่ๆนี่ แต่ยังไงก็ต้องฉีกนะฮะเหรียญนี้ตัดได้ดีพอสมควรนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ นะครับบนหูเหรียญนะครับ นี่ครับนี่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมส่องให้ท่านดูนะครับ นี่ครับ โดนใบมีดแล้วก็ฉีกเลยพี่ๆนี่นะครับ นี่เลยครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่ด้านนี้เลยนะครับ แล้วก็มาดูด้านนี้ที่จะดูง่ายก็จะเป็นด้านนี้ ซึ่งเป็นเบสิกของเหรียญที่โดนตัดยุคหลัง 2500 หรือช่วง 2520 นี่ 21 นะครับ นี่ ด้านนี้เป็นด้านหน้าเหรียญนะครับนี่ครับตัดแล้วฉีกตัดแล้วฉีกแบบนี้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้เลยครับนี่ครับ นะครับ นี่ครับเป็นพระที่ไม่ได้ใช้เลย นะครับเป็นเนื้อทองแดงลมมันปูหรือลมน้ำตาลนั่นเองนะครับส่วนเหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่หนาพอสมควรนะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่หนาพอสมควร เดี๋ยวผมเอาเหรียญ10ไว้ไหนเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะพี่ๆเพื่อน พอดีเหรียญ10ผมไม่ได้เตรียมมาเอาว่าหนานี่สูสีกับเหรียญ10นะหรือหนากว่าเหรียญ10นะครับ เดี๋ยวนะท่านผู้ชมผมจะลองเทียบให้ท่านดูนะครับเพราะบางทีเราไปเจอบางๆนี่โอกาสเก๊นี่สูงนะครับเดี๋ยวผมจะลองหาเหรียญ10ดูก่อนนะครับพี่ๆเพื่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ทราบนะครับ อ่ะมาครับนี่ นะครับ นี่ครับ ท่านดูความหนานะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพี่ๆนี่ฝั่งนี้เห็นไหมฮะ หนากว่าเหรียญ10อีกครับนี่ครับ นี่ครับพี่ๆฮะโฟกัส นี่ดูความหนาครับนี่คือการสังเกตอีกอย่างหนึ่งครับเหรียญจะหนาพอสมควรนะครับหนากว่าเหรียญ10นะครับพี่ๆเพื่อนครับอ่ะ สรุปนะครับด้านหน้าดูตรงไหนดูพิมพ์นะครับด้านหน้าดูพิมพ์ให้เรียบร้อยใบหน้านี้นะครับพี่ๆเพื่อน เหรียญจะเป็นแอ่งกระทะเล็กน้อยครับเป็นแหล่งกระทะเล็กน้อยเหรียญรุ่นนี้ดูกันที่ความเรียบร้อยและดูที่ลักษณะกระจายนะครับกระจาย นะครับขออนุญาตครับดูลักษณะกระจายนะครับนี่กระจายของการปั๊มอย่างรุนแรงครับ นะครับ ด้านหน้าดูลักษณะกระจายนะกระจายของการปั๊มอย่างรุนแรงท่านดูครับ นี่ครับท่านดูแบบนี้เลยครับทั่วเหรียญเลยนะครับลักษณะรัศมีนะเส้นขนแมวนะครับ เอาว่าผมขอเรียกว่าลักษณะรัศมี ฮะกระจายออกจากองค์พระครับทั่วเหรียญเลยนะครับพี่ๆเพื่อนนี่ นะครับนี่ครับ นี่เลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆนี่ นะครับแล้วก็ดูตรงนี้นะครับที่ผมเคยบอกเมื่อกี้เป็นขีดขีดเยอะๆแบบนี้ครับเป็นทางยาวออกมานะครับนี่ ขีดขีดแบบนี้ท่านแคปหน้าจอไว้ได้เลยครับนี่ ขีดแบบนี้เลยนะครับเยอะๆนะครับนี่ขีดขีดแบบนี้เลยนะครับซึ่งเกิดขึ้นที่บล็อกนะครับนี่ครับ นี่แล้วก็ดูใบหน้าท่านคมชัดลึกนะครับด้านหลังไม่มีอะไรมากดูความเรียบร้อยดูหูเหรียญกลมๆนะครับด้านหลังนี่เจาะกลมๆเลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆนี่ครับ กลมๆนะครับกลมๆแบบนี้เลยแล้วก็ดูขอบเหรียญขอบตัดนะครับจบที่ขอบตัดเหมือนกันนะครับเหรียญนะครับนี่ครับ เอาว่าก็ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับสุขภาพแข็งแรงอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพจพระเครื่อง Big Boss 101นะครับใน Facebook ของผมนะครับชื่อเพจว่าพระเครื่อง Big Boss 101นะฮะท่านจะได้พบเจอนะครับแล้วก็ดีลการ ซื้อขายพระก่อนใครๆนะครับเอาละครับก็ขอให้ท่านโชคดีมีชัยนะครับเหรียญหลวงปู่ธูปวัดแคนางเลิ้งรุ่นอายุ80ปีพ.ศ. 2521ก็ขอให้ท่านเก็บได้ยาวๆไปให้เจอเหรียญนี้ ให้เฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ